นี่เลยนะครับ ผลมะม่วงสุกๆนะครับ จากต้นเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์โชคอนันต์นะครับผม สุกๆจากต้นเลยนะครับ มาทดลองกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างกับรสชาติแกะกันเห็นๆไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือแต่อย่างใดนะครับบ้านๆเลยนะครับ หวาน ฉ่ำ อร่อย แล้วก็หอมมากๆนะครับ และสวนมะม่วงนี้นะครับ ก็อยู่ด้านหลังบ้านของเรานะครับ ซึ่งเดินมาแค่ 5 เมตร 10 เมตรนะครับ ก็ถึงกับสวนมะม่วงแล้วนะครับ มะม่วงพันธุ์โชคอนันต์นะครับ ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ชอบสวนมะม่วงนะครับ บ้านหลังนี้ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับ อยากเชิญชวนให้มาลองชิมกันนะครับ และที่ดินแปลงนี้นะครับก็อยู่ในเขตของเทศบาลจอมพลอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับเนื้อที่เต็มๆเลยเนี่ย2ไร่นะครับ บนเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนส4จนะครับ และที่ดินแปลงนี้นะครับจะติดกับถนนถึง2ด้านนะครับ โดยที่ด้านหน้านะครับเป็นถนนทางหลวงชนบทเส้น4016 นะครับ จอมบึงน้ำพุนั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านข้างครับจะมีทางสาธารณะหินคลุกนะครับ ยาวไปจนถึงแนวสุดหมู่บ้านเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้ครับจะมีบ้านนะครับที่อยู่โซนด้านหน้านะครับ1หลัง โดยที่เนื้อที่ใช้สอยของบ้านหลังนี้นะครับอยู่ที่ 180 ตารางเมตรนะครับ และด้านหลังของแปลงนี้ก็จะเป็นสวนมะม่วง เป็นสวนมะม่วงโชคอนันต์นะครับ ที่อยู่เต็มบนพื้นที่ด้านหลังนะครับ อยู่ราวๆประมาณ 20 ต้นเลยนะครับ เรื่องของรูปแปลงนะครับจะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีรอยขยักเพียงนิดเดียวนะครับ โดยที่ด้านหน้าที่ติดกับถนนทางหลวงชนบทนะครับ จะมีความกว้างของรูปแปลงนะครับถึง 36 เมตรนะครับ แล้วก็ด้านข้างที่ติดกับถนนสาธารณะนะครับ ทอดยาวไปจนถึงด้านหมู่บ้านข้างหลังนะครับ มีความกว้างนะครับติดกับถนนสาธารณะเนี่ยถึง 81 เมตร เลยทีเดียวนะครับ แปลงสวยๆแบบนี้นะครับ อยากให้ลองเข้ามาชมและยิ่งอยู่ในเขตของเทศบาลจอมพลด้วยนะครับ ใกล้ตัวตลาดจอมบึงนะครับ เพียงแค่ 8 กิโลเมตรกว่าๆเท่านั้นเองนะครับผมและในส่วนที่ผมยืนอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ นี่คือแนวเขตด้านหลังของเราเสาหมุดเนี่ยตัวใหญ่มากเลยนะครับ เพิ่งจะรังวัดสอบเขตไปเนี่ยเมื่อประมาณช่วง ปีที่แล้วนี่เองนะครับผมโดยที่แนวเขตนี้ครับจะติดกับถนนสาธารณะด้านข้างนะครับถนนเนี่ยมีความกว้างที่อยู่เห็นปัจจุบันนะครับประมาณราวๆ8 เมตรเลยทีเดียวนะครับด้านหลังตรงนู้นคือบ้านเรือนของผู้คนหลายหลังคาเรือนถือว่าไม่เปลี่ยวเลยนะครับแล้วมาทางด้านหลังสวนของเรานะครับตรงนี้ก็จะเป็นสวนมะม่วงโชคอนันต์นะครับยาวไปอีกตลอดทั้งแนวถือว่าโอโซนนี้ดีมากนะครับเพราะอยู่ในเขตของพื้นที่สีเขียวอยู่ในเขตของชุมชนด้วยนะครับเนี่ยของเรานะครับจะยาวลึกเข้าไปตรงด้านนี้นะครับผมด้านหลังเนี่ยประมาณราวๆ38 เมตรนะครับสำหรับด้านหลังนะครับและนี่ก็เป็นสวนมะม่วงของเราเราดูได้เลยนะครับตอนนี้ทางด้านตัวเจ้าของเนี่ยเขา เป็นคนค้าขายต้นไม้พวกไม้บอนไซนะครับไม่มีเวลามาดูแลขนาดไม่มีเวลาดูแลลูกผลแต่ละต้นเนี่ยดกๆทางนั้นเลยนะครับและบางต้นเนี่ยก็สุกงอมจนสามารถที่จะเด็ดกินจากต้นได้เลยนะครับว่าผลผลิตเนี่ยก็ถือว่ายังได้แบบเต็มที่สมบูรณ์นะครับเราจะดูได้เลยนะครับว่าใบเนี่ยคือสวยออกมาเขียวๆแบบนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่ามีคนเข้ามาดูแลนะครับบำรุงพวกปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยครับผมมองว่าจะสามารถออกลูกได้ดกมากกว่านี้อย่างแน่นอนเลยนะครับอย่างบริเวณช่วงนี้ ขออนุญาตชแวบเข้ามาตรงด้านนี้ ตรงด้านเนี่ยจะอยู่ในร่มนะครับเราจะมองเห็นเลยว่ามีหลายพวงเนี่ยเรียงรายเลยนะครับตอนนี้นะครับผลที่ ยังไม่สุกเต็มที่ก็มีนะครับเนี่ยสามารถที่จะเริ่ม อีกประมาณสัก1สัปดาห์2สัปดาห์เนี่ยก็สามารถที่จะเริ่มเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับผม20 กว่าต้นที่อยู่ในพื้นที่ด้านหลังสวนของบ้านหลังนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนชอบสวนมะม่วงพวกต้นไม้อย่างเงี้ยครับผมมองว่าบ้านหลังนี้มีความคุ้มค่านะครับที่น่าสนใจมากๆนะครับนอกจากส่วนของสวนมะม่วงนะครับที่ห่างจากตัวบ้านเราเนี่ยประมาณราวๆ10 เมตรนะครับทางด้านบริเวณแนวรอบบ้านนะครับเขาก็จะมีต้นไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นจันผานะครับหรือว่าจะเป็นหูกระจงนะครับก็จะมีอยู่ราวๆประมาณช่วงนี้เต็มไปหมดเลยนะครับบ้านหลังนี้ อย่างอ้อนี่มีโปรงด้วยอันนี้เดาไว้ว่าน่าจะเป็นโปรงป่านะครับสำหรับคนที่ชอบต้นไม้นะครับโปรงป่านะครับไปเดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูตัวบ้านนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะมีทางเข้าของส่วนตัวบ้านที่เข้าไปแต่จริงๆแล้วบริเวณแนวเขตของเราเนี่ยครับเราจะยาวมาถึงจนถึงตรงนี้เลยผมให้ดูแนวเขตด้านล่างนะครับผมซึ่งตรงจุดเนี่ยเป็นจุดของ ตัวหลักเขต แปลงที่ดินของเราจริงๆที่เป็นโฉนดของที่ดินผืนนี้นะครับผมแล้วก็เจ้าของบ้านดั้งเดิมที่เขาเคยขายพวกต้นไม้บอนไซด้านหน้าเนี่ยแต่ปัจจุบันเนี่ยปรากฏว่ากิจการขยายใหญ่โตนะครับเขาก็ไปเปิดที่ข้างในตัวเมืองร้านขยายใหญ่กว่านี้นะครับผมตอนนี้ก็เลยอยากจะขายบ้านหลังนี้เพราะว่าไม่ได้มีเวลามาดูแลแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครที่จะมาอยู่ต่อมาเปิดร้านขายผลไม้แตงโมหรือว่าร้านค้าขายของชำนะครับถือว่าเหมาะมากๆเลยนะครับเพราะว่าของเราเนี่ยได้ถนนถึง2ด้านอย่างที่เห็นแล้วถนนเส้นนี้นะครับก็ถนนเส้น 4016 วิ่งตรงออกไปนะครับประมาณ3กิโลกว่าๆก็ถึงถนนเส้นราชบุรีผาปกแล้วนะครับแล้วก็จะมีโรงพยาบาลมีปั๊มน้ำมันปตท.นะครับที่อยู่ในละแวกแถวๆนั้นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบ้านเรือนของผู้คนนะครับผม แล้วก็อีกทางด้านฝั่งหนึ่งนะครับแนวด้านหน้าใช่ไหมครับจะไปถึงตรงต้น เสาไฟฟ้าที่อยู่ทางด้านตรงต้นเตี้ยๆตรงนั้นนะครับอันนั้นคือแนวเขตด้านหน้าส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับเส้นทางที่วิ่งไปได้นะครับตรงเนี่ยสามารถที่จะวิ่งไปทางน้ำพุได้วิ่งไปปากท่อได้แล้วตอนเนี้ยผมเห็นว่าเขามีการขยายถนนนะครับแล้วตรงนั้นก็มีบ้านเรือนผู้คนอยู่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับเป็นชุมชนเลยทีเดียวไปเราตามเข้าไปดูตัวบ้านกันต่อนะครับ แค่ที่พูดมานะครับสวนได้อยู่ริมถนน2ด้านก็ถือว่าน่าสนใจแล้วนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราได้มาอยู่บ้านสิ่งปลูกสร้างเนี่ยอีกหนึ่งหลังนะครับเราก็แค่รีโนเวทเล็กน้อยนะครับก็สามารถที่จะเข้าอยู่ได้เลยนะครับอันนี้ก็ยังมีต้นไม้อีกนะครับตอนที่เราเดินเข้ามานะครับแล้วก็ทางด้านเนี่ยเขาจะปลูกเป็นต้น ลำไยเอาไว้นะครับลำไยเนี่ยก็ตอนนี้ที่เห็นนะมีอยู่2ต้นนะครับ ข้างหน้าทางด้านตรงนี้นะครับจะเป็นโรงจอดรถที่สามารถจอดรถได้ถึง4คันเลยนะครับโดยที่ตั้งเสาขึ้นมานะครับเสาคอนกรีตแล้วก็ด้านโครงหลังคาเนี่ยจะเป็นโครงเหล็กแล้วก็เป็นหลังคาเมทัลชีตนะครับที่ต่อจากตัวบ้านอีกทีนึงนะครับประตูบ้านเนี่ยเป็นประตูแบบ2บานนะครับกว้างมากเลยนะครับ เราเดินเข้ามาภายในบ้านเนี่ยบนพื้นที่ใช้สอย180 ตารางเมตรนะครับข้างในเนี่ยครับเขาจะมี2ห้องนอนนะครับอยู่ทางด้านขวามือด้านซ้ายมือเนี่ยจะมีห้องเก็บของแล้วก็จะมีตัว ห้องน้ำอยู่นะครับบ้านหลังนี้ลักษณะของพื้นนะครับเขาจะปูกระเบื้องเอาไว้ตัวโครงวัสดุนะครับเขาก็จะเป็นตัวอิฐบล็อกนะครับก่อขึ้นมานะครับโดยที่ตัวหลังคานะครับจะเป็นโครงเหล็กนะครับแล้วก็หลังคาเนี่ยมุงด้วยกระเบื้องนะครับภายนอกนะครับเขาจะไม่ได้ ปูฝ้าเอาไว้แต่ว่าภายในห้องนะครับก็จะมีห้องที่ได้ทำการ ตีฝ้าเอาไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับผมและพอเราเดินออกมาจากด้านหลังของตัวบ้านนะครับตรงส่วนบริเวณตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ด้านหลังนะครับที่มีแท้งเก็บน้ำสำรองน้ำเอาไว้นะครับแล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือนะครับที่ติดกับเพื่อนบ้านข้างเคียงตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราจะมาทำสวนเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะครับแล้วตรงบริเวณที่เห็นว่าเป็นแนวกอไผ่นะครับตรงนั้นก็คือบริเวณที่อยู่ในพื้นที่ของเรานะครับติดกับแนวริมรั้วเลยทีเดียวนะครับบริเวณด้านแต่ละด้านอย่างเงี้ยครับก็ยังมีพื้นที่ที่ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะมาปลูกต้นไม้เพิ่มเติมนะครับมาสร้างร้านค้าหรือว่าจะมาทำห้องเช่านะครับที่นี่ก็สามารถทำได้นะครับผม และสำหรับการเดินทางนะครับถ้าเกิดว่าเราเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับผมวัดจากที่ขนส่งสายใต้ใหม่นะครับระยะทางเพียงแค่123 กิโลเมตรเท่านั้นก็ตีแล้วว่าราวๆประมาณ2ชั่วโมงนะครับแล้วเราก็วิ่งมาตามถนนเพชรเกษมนะครับพุทธมณฑลถนนเพชรเกษมมาเลี้ยวตรง แถวแถวแยกเจดีย์หักก็ได้นะครับจากถนนเพชรเกษมมาจนถึงที่ดินแปลงนี้บ้านหลังนี้นะครับเพียงแค่25 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับใกล้กับโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลรัฐนะครับโรงพยาบาลใหญ่เลยทีเดียวสมเด็จพระยุพราชนะครับเพียงแค่4 กิโลกว่าเท่านั้นแล้วก็ห่างจากตัวตลาดจอมบึงนะครับมีโรงเรียนนะครับตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงขั้นมหาวิทยาลัยนะครับห่างจากเราเนี่ยเพียงแค่8 กิโลกว่า บ้าน180 ตารางเมตรบนพื้นที่2ไร่พร้อมสวนมะม่วงนะครับราคาเจ้าของบอกขายเองเลยนะครับเพียงแค่2 ล้าน 4เท่านั้น และสำหรับคนที่สนใจนะครับสามารถโทรหาผมณัฐชนนได้เลยนะครับมาดูบ้านหลังนี้นะครับติดต่อล่วงหน้าสัก1วันก็ได้นะครับ 0922635563 หรือว่าจะติดต่อได้ที่ทีมงานคุณขวัญหรือว่าคุณเจที่ขึ้นอยู่ใต้ล่างตรงนี้นะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับไปให้กับเพื่อนที่สนใจญาติพี่น้องใครที่กำลังมองหาบ้านสวนอยู่นะครับฝากกดแชร์ไปด้วยนะครับบ้านและที่ดินทำเลดีซื้อขายที่ดินราชบุรีและทั่วไทยนะครับนอกจากการกดติดตามไว้แล้วนะครับกดกระดิ่งเอาไว้สำหรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆเวลาที่เราอัปเดตลงปุ๊บเนี่ยจะได้ดูปั๊บเลยนะครับผมวันนี้ผมณัฐชนนและทีมงานจากร้านแล้วครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย